เราออกหูแบบธนบัตรใหม่จะสามารถแก้ไขเงินเฟอ้อภายในประเทศได้หรือบอจากกระแสข่าวที่มาแฮงในตอนนี้นั่นก็คือธนาคารแห่งสโป,ป,ป,ปลาวได้ประกาศการนำเอาธานบัตรหูแบบใหม่ออกมานำใ้ในโคดจรจรภายในสังคมล้วเฮ็ดให้สังคมต่างโกออกมาวิพากวิจารณ์ต่างๆนานาวา่า การออกธนบัตรใหม่นี้จะเหตุให้เพิ่มอัตรางเงินเฟอ้อของเงินกีบสูงขึ้นตื่มอีกจุดประสงค์ของคนภายในสังคมเราแมนอยากให้รัฐบาลและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาเงินกีบเฟอ้อหรือเงินกีบอ่อนคา่าและปัญหาสินค้าที่มีราคาแพงก่อนจึงประกาศนำไ้หูบแบบธนบัตรใหม่เต่ธนาคารโกให้เหตุผลดังนี้ ในวันที่14ตุลาปี2022นี้ธนาคารแห so ่งโสปปลาท่านเพชรสถาพรแก้ววงวิจิตหัวหน้าห้องการธนาคารแห so ่งโสปปลาและท่านบุญทวีสุขดาวงหัวหน้ากรมจัดพิมพ์ได้แจ้งเขาให้บรรดาสื่อมวลชนได้รับทราบว่าในเดือนตุลาปี2022นี้ธนาคารแห so ่งโสปปลาได้นำเอาธนบัตรประเภทใบ10,000กีบและ2 0 0 0 0กีบรุ่นปี2 0 2 0รูบแบบใหม่ ออกสู่ขอดจาราจรให้สังคมได้นำใช้ดังมีรายละเอียดลุ่มนี้นับแต่ปี2003เป็นต้นมาธนาคารแห่งสโปโปล,ปลาวได้นำเอาธนบัตรประเภท10,000กีบและส0าวพกีบรุ่นปี2003ออกสู่ขอดจรจรให้สังคมได้นำใช้ซึ่งเป็นโครงประกอบประเภทธนบัตร ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในเวลานั้นมาหอดปัจจุบันถึกน้ำไส้หมุนเวียนในคอดจรจรเป็นเวลา19ปีบวกกับการขยายตัวทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีในระยะใหม่บรรดาประเทศในภาคพ,พื้นและสากลก็ได้มีการพัฒนา ปรปับปรุงธนบัตรของตนให้มีคุณภาพและต้านการปลอมแปลงให้มีประสิทธภาพและมีประสิทธิผลสูงขึ้นกว่าเกา่าฉะนั้นมาฮอดปี2018ธนาคารแห่งสโปโปลาวได้ค้นคว้าปรปับปรุงธนบัตรประเภทใบ10,000กีบและ2 0 0 0 0กีบจากรุ่นปี2003มาเป็นรุ่นปี2010รูปแบบปรปับปรุงใหม่เพื่อเสนอให้รัฐบาลรับ้องและเห็นดีอนุมัติให้ธนาคารแหง่งโปปลาจัดพิมพ์ในปี2010จด ปรปะสมของการนำเอาธนาบัตรใบสิพันและสาวพันกีบ ออกให้สังคมได้นำไ้ในครั้งนี้แม่นเพื่อย,ยกสูงคุณภาพและมาตรฐานของธนบัตรให้สูงขึ้นทหารและตำรวจในขอบเขตทั่วประเทศจงมีความเสื่อมัน่นโตกับการนำเอาธานบัตรประเภทใบ1ิพันและเสาพันกีบรุ่นปี2000รสาูบแบบให่นี้ออกสู่โคดจราจรก็คือสังคมให้ได้นำไ้ในครั้งนี้พร้อมนี้ก็ให้มีสติระวังตัวบ่ให้หลงเสือการโฆษณาในรูปแบบต่างๆของกลุ่มคนบ่หวังดีที่สวย โอกาสสร้างความปันป่วนและความบวสงบภายในสังคม พร้อมเดียวกันนี้ธนาคารแหง่งโปบโปเลาขอเฮียร์้องให้ทุกคนในสังคมได้เสริมขยายสิทธิเป็นเจ้าของประเทศชาติด้วยการปกป้องและการนำไส้เงินตาของชาติอย่างถูกต้องและประกอบส่วนส่งเสริมการนำไส้เงินกีบเสริมสร้างคุณค่าของเงินกีบและรักษาเสถียรภาพเงินตาแห่งชาติให้มันคงยาวนานเทียบเท่ากับธนบัตรของบรรดาประเทศอ้อมค้างในภาคพ,พื้นพร้อมทั้งยกระดับเทคนิคต้านการปลอมแปลงให้ทันสมัยไร้ ขึ้นกว่าเกา่ามีความโดดเด่นสวยงามสามารถจำแนกประเภทใบธนบัตรได้ไง่ายสร้างความเสื่อมั่นให้สังคมในการพกพาและถือครองเงินกีบซึ่งเป็นสกุลเงินตาของซาตให้หลายขึ้นและตัวจากนี้เข้าไปฟังเสียงของทานเพศสถาพรแก้ววงวิจิตหัวหน้าห้องการธนาคารแหง่งโสโปโปลาวถแถลงตซื้อมอนสนกันเลยธนบัตรประเภทใบ1ิพักีบและซาพันกีบรุ่นปีสองพ มีคุณลักษณะโดยรวมดังนี้เครื่องหมายซาสของสโสปอาวจะเ้องแสงเป็นสีเหลืองเมื่อส่องผ่านแสงไฟสีม่วงตัวหนังสือสาธารณนััปประสาธิปไตยประชาชาสลาวเมื่อสัมผัสจะสะดุดมือลายน้าประธานไกส่สอนพมวิหารและตัวเลขบอกมุญคาอยู่ในเนื้อเจีย้ยเมื่อส่องใส่แสงสว่างจะเห็นยางสัดเจนทั้งด้านหน้าและด้านหลังเส้นนิรภัยมีตัวเลขลาวบอกมูลคา สิบพันกีบสำหรับใบสิบพันกีบและตัวเลขลาบอกมูลค่าสาวพันกีบสำหรับใบซาวพันกีบตัวเลขบอกมูลค่าสิบพันกีบและซาวพันกีบอยู่ด้านหน้าจะเปลี่ยนสีได้เมื่อพลิกเอียงธนบัตรไปมาธนบัตรประเภทใบสิบพันกีบและใบซาวพันกีบรุ่นปี 2000, สองพันาวที่นำออกสู่ขดจรลจอในข้างนี้แมนสามารถนำใส้ได้ถูกต้องตามกฎหมาย โดยนำไส้เคียงคู่กับธนบัตรประเภทใบสิพันกีบและใบซา,าวพันกีบรุ่นปี2003ที่จอรจอร์ในปัจจุบันและจะบมีผลกระทบต่อเสถียรภาพเงินต่าแห่งชาติติดตามข่าวสารบ้านเมืองเราไทยได้ที่ช่อง u t u b e Uni c h a n n e l และ f c e b o o k f แฟนเพจข่าวสารไทยลาวโดวยการกดปุ่มติดตามและกดปุ่มสันกระดิ่งไว้เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆอยู่ในประเทศลราและประเทศไทยขอขอบใจ